นามัสเต สวัสดีค่ะ โบจาก BoBoat Yogi ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมการฝึกโยคะ seven day challenge ฝึกให้ได้ทุกวันวันละ สิบห้า นาที วันที่สองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาฝึกเกี่ยวกับสะโพกกันดีกว่า ใครที่รู้สึกว่านั่งขัดสมาธิแล้วมันตึงๆ หรือว่าปวดก้นปวดสะโพก ปวดหลังล่าง อยากให้ฝึกคลิปนี้กันนะคะ ไปเริ่มกันค่ะ เริ่มกันที่ท่า ง่ายๆ สบายๆ เท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกก่อน อ่ะ แล้วกางแขนออกมาหมุนข้อมือข้อเท้ากันก่อนเลย สาม สอง หนึ่ง หมุนกลับ หนึ่ง สอง และ สาม โอเค มือวางที่หัวเข่าค่ะ สบายๆกับขาได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาที่หัวไหล่ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังยืดหน้าอก ออกโก่งสะบัด เข้ายืดอก โก่ง ยืด โก่ง กลับมาตรงกลาง จากตรงนี้เราดึงเท้าขวาค่ะ มาวางไว้ด้านในของขาซ้าย ขาซ้ายตรงเลยนะ เก้าสิบ องศา หายใจเข้าวาดแขน ออกพับตัวลงมาโยงมือเป็นรูปถ้วย เข้ายืดอก ออกโก่งสะบัก เข้ายืดอกรู้สึกไปถึงขาหนีบ โก่งสะบัก ยืด ครั้งนี้เราเห็นข้อต่อสะโพกเราจะค่อยๆพับตัวลง วางมือ ตึงมากเก็บคางใกล้อกไปต่อได้พับตัวเลย สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลาง ยกตัวยืดขาขวาเลยค่ะ ดึงเท้าซ้ายมา เหมือนเดิม เก้าสิบ องศา กระดกปลายเท้า โยงมือ เข้ายืดอก โก่ง ยืด โก่ง ยืด โก่ง เข้ายืดอกอีกครั้ง ออกค่อยๆไต่มือไป พับตัวจากข้อต่อสะโพกเก็บคางใกล้อก สาม ใครได้วางหน้าผาก สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลาง ยืดขาไป อืม ไปต่อกันนะคะ ดึงเท้าขวามา บางคนได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ ไปต่อได้ดึงเข้ามาให้ใกล้หน้าอกมากขึ้น แล้วเหวี่ยง ห้า ถ้าได้นะคะ ใช้ข้อพับแขนเกี่ยวข้อเท้ามาเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง ดี วางเท้าขวาข้างหัวเข่าซ้ายด้านนอก อ่า วางมือขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าวาดแขนซ้าย ออกทวิสบิดตัว โอบกอดหัวเข่าขวาไว้ สาม ถ้าเราดันหัวเข่าขวาไปทางซ้าย เราจะรู้สึกตึงบริเวณข้างสะโพก สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลาง ยืดขาขวาไป อืม ขออีกข้างหนึ่งมา ร็อกกับเบบี้ทางด้านซ้าย อ่า เหมือนเดิม ดึงมา ถ้าตึงมากเอาแค่นี้ ไปต่อได้ ไปต่อได้สุดค่ะ ข้อพับแขนเกี่ยวเลย ดึงมา ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง โอเค วางเท้าขวา วางเท้าซ้ายข้างหัวเข่าขวาด้านนอก มา ดูนะ หายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้น ออกบิดตัว โอบกอดหัวเข่า สาม ใช้แขนขวาเราดันเข่าซ้ายไปทางขวา สอง หนึ่ง คลาย กลับมาตรงกลาง หายใจสำคัญมากนะคะ ถ้าเรากลั้นลมตอนที่เราค้างเนี่ย สมองจะคิดว่าการกระทำที่เราทำอ่ะ มันไม่ดี เขาจะไม่จดจำการยืดของเราเลย แต่ถ้าเราหายใจไปด้วย สร้างความผ่อนคลายให้กับตอนที่เรายืด ถึงแม้ ถึงแม้ว่ามันจะตึงๆก็ตาม สมองจะคิดว่าการกระทำนี้ถูกต้อง เขาจะค่อยๆอนุญาตให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่อยๆคลายออก ยิ่งทำได้บ่อยๆ มันจะคลายออกไปได้ชนิดที่ว่า โอ๊ย ทำไมวันนี้สบายแบบนี้นะคะ ไปต่อกัน มา ยืดเท้าทั้งสองข้างไปด้านหน้า เท้าชิดเลยวันนี้ โยงมือข้างหัวเข่า แฟบท้องยืดอกไว้ หายใจเข้าดันหน้าอกขึ้น ออกค่อยๆพับตัวลง ข้อต่อสะโพกพับลงมา หลังตรงไว้ วางมือ เก็บคางใกล้อก ไปต่อได้ไต่มือไปอีกสักนิดนึง สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ดี จากนี้ไปต่อกันค่ะ ไขว้เท้าเลย ส่งเท้าไปด้านหลังเจอกันที่ all four all four ตรงนี้เท้า ไม่ใช่เท้า หัวเข่า หัวเข่าสะโพกอยู่แนวเดียวกัน มือข้อมือกับหัวไหล่อยู่แนวเดียวกัน ตาศอกนี่คือตาศอก หมุนออกด้านข้าง อ่า หายใจเข้าดันอก ออกโก่งสะบัก เข้าดัน โก่ง ดัน โก่ง กลับมาตรงกลาง เดินหัวเข่าไปด้านหลังไกลๆ หมุนควงสะโพก สาม สอง หนึ่ง หมุนกลับ หนึ่ง สอง และ สาม ดีมากๆเลย ค่อยๆลดหน้าขาลง ลดหน้าท้องลง ลดตัวเราลง วางมือข้างอกพอดี งอศอกไว้ ปลายเท้าลาบ หายใจเข้าสไลด์คอบรา ออกส่งก้นหาส้นเท้าชาวพูส ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ all four ก้าวเท้าซ้ายไปวางข้างนิ้วก้อยมือซ้าย โยงมือเป็นรูปถ้วย หายใจเข้าดันหน้าอกขึ้นลดหน้าขาขวา ออกยืดเข่าซ้ายไปด้านหลัง feel hamstring เข้ายืดอกกลับมา ออกส่งก้นไปด้านหลังสังเกตนะ เท้าด้านหลังตั้งส้นเท้าขึ้น เข้ากลับมายืดอก ออกส่งก้นไป เข้ายืด ออกส่งก้นไป กลับมาตรงกลาง วางมือ ส่งหัวเข่าซ้ายกลับ ก้าวเท้าขวาวางข้างนิ้วก้อยมือขวา โยงมือ เข้าดันหน้าอกลดหน้าขาซ้าย ออกส่งก้นไปด้านหลังยืดเข่าขวา เข้าดันอก ออกยืดเข่า เข้าดันอกตามองไปด้านหน้า ออกยืดเข่า กลับมาตรงกลาง ดึงหัวเข่าขวากลับมา ดีงามค่ะ จัดระเบียบร่างกายใน all four หน่อย เหมือนเดิม หัวเข่ากับสะโพกอยู่แนวเดียวกัน ข้อมือกับข้อศอก หัวไหล่อยู่แนวเดียวกัน ตาศอกหมุนออกด้านข้าง หายใจเข้าดันอกขึ้น ออกส่งก้นไปด้านหลังโยงมือ ลาบหลังเท้า กดอกลง สาม สอง หนึ่ง ดีค่ะ กลับมาตรงกลาง all four อีกหนึ่งครั้ง จิกจมูกเท้า เข้าวาดขวา ออกสอดขวาไปทางซ้ายวางหัวไหล่ วาดมือซ้ายไปจับเอวด้านขวาไว้ เปิดไหล่ซ้ายขึ้น แต่ถ้าใครได้ค่อยๆไต่มือซ้ายไปหาขาหนีบด้านขวา สาม สะโพกด้านซ้ายสูงกว่าด้านขวาไหม กดลง สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลาง all four เข้าวาดซ้าย สอดซ้ายไปทางขวา วางหัวไหล่ซ้าย วาดมือขวาไปจับเอวด้านซ้าย ไปต่อได้เลื่อนไปจับขาหนีบซ้าย กดสะโพกด้านขวาให้เท่ากับด้านซ้าย สาม เปิดหัวไหล่ขวา สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลาง ยกตัว เดินหัวเข่ามาหาข้อมือ แล้วนั่งลงตรงนี้ค่ะ สบายสบาย ยืดแขนทั้งสองข้างออกมา ชูนิ้วโป้งขึ้น เราจะโฟกัสที่หัวไหล่นะตรงนี้ หมุนหัวไหล่ไปมาหน่อย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ วางมือที่หัวเข่าหมุนสะโพก สาม สอง หนึ่ง หมุนกลับ หนึ่ง สอง สาม กลับมาตรงกลาง หลับตาลงตรงนี้สักครู่หนึ่ง หายใจเข้าสบาย ออกทิ้ง นามัสเตค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า